สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CMG Thai Weekly ข่าวสารส่งตรงจากจีน กับดิฉัน หญิง มณีนาฏอ่อนพนา และนี่คือข่าวเด่นของจีนในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ ติดตามบรรยากาศการสรุปการเดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง พร้อมกับการกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างจีนและเวียดนาม ติดตามสถานการณ์บรรยากาศคลื่นความเย็นและพายุหิมะปกคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของจีน ส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับและกระทบต่อการสัญจรเป็นวงกว้าง กรุงปักกิ่งเตรียมพร้อมรับมือผลกระทบจากคลื่นความเย็นและพายุหิมะ โดยเฉพาะการสัญจร คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้นะคะ มีการเดินทางเยือนเวียดนามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนค่ะ ที่เสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงวันพุธที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างจีนและเวียดนามค่ะ ในวันนี้เรามีการสรุปบรรยากาศการเดินทางเยือนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนและภริยาเผิงลี่หยวนนะคะ ได้มีการกล่าวอำลานายเหงียนฟู่จ่อง เลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และมาดามไงถีมันภริยา ในช่วงวันพุธที่ผ่านมาณกรุงฮานอยเมืองหลวงของประเทศเวียดนามนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงปักกิ่งประเทศจีน หลังจากเดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการค่ะ โดยนายเหงียนฟู่จ่องได้กล่าวนะคะว่าการเดินทางเยือนเวียดนามในครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ เนื่องจากได้เห็นการลงนามในเอกสารความร่วมมือทวิภาคีหลายสิบฉบับนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือช่วยเพิ่มความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างประชาคมเวียดนามจีนที่มีอนาคตร่วมกันค่ะ ซึ่งก็มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ และมีความสำคัญสูงสุดสำหรับความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ขณะที่นายสีจิ้นผิงเลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะ หรือว่า CPC นั้นก็ได้กล่าวนะคะว่านายเหงียนฟู่จ่องได้เดินทางเยือนจีน ตามคำเชิญของเขาไม่นาน หลังจากการประชุมสมัชชาแห่งชาติพรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ 20 เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ และการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของเขานั้น ก็ถือเป็นการเดินทางทางการทูตในต่างประเทศครั้งสุดท้ายประจำปีนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นการเดินทางร่วมกันในครั้งนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นายสีจิ้นผิงยังกล่าวย้ำอีกนะคะว่าจีนและเวียดนามนั้นเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกัน มิตรภาพของสองประเทศนั้นก็เหมือนกับสหายและเป็นพี่น้อง ความสัมพันธ์ระหว่างจีนและเวียดนามนั้นจะสร้างผลประโยชน์ใหม่ๆ ในด้านความร่วมมือมิตรภาพต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะนายสีจิ้นผิงนั้นก็ยังได้กล่าวขอบคุณถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่นในระหว่างการเดินทางเยือนในครั้งนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะคะมีคลื่นความเย็นที่พัดปกคลุมพื้นที่ทางตอนเหนือของจีนหลายพื้นที่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำให้ตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีหลายพื้นที่ค่ะได้รับผลกระทบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟฟ้าดับการสัญจรค่ะเนื่องจากว่าถนนนั้นเป็นน้ำแข็งนะคะรวมไปถึงทางด่วนบางแห่งนั้นก็มีการปิดให้สัญจรเพื่อความปลอดภัยค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีนนะคะได้มีการระบุนะคะว่าอุณหภูมิในพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศนั้นจะลดลง 8-12 องศาเซลเซียสในช่วงวันพฤหัสบดีจนถึงวันอาทิตย์นี้นะคะโดยบางภูมิภาคนั้นอาจจะมีอุณหภูมิที่ลดลงมากกว่า 20 องศาเซลเซียสค่ะ โดยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะทางศูนย์ได้มีการออกการแจ้งเตือนสีส้มสำหรับคลื่นความเย็นการแจ้งเตือนสีเหลืองสำหรับพายุหิมะและสภาวะเยือกแข็งค่ะและคำเตือนสีน้ำเงินสำหรับพายุในระบบเตือนสภาพอากาศ4ระดับนะคะโดยใช้รหัสสีสีแดงนั้นหมายถึงระดับที่รุนแรงที่สุดค่ะตามมาด้วยสีส้มสีเหลืองและก็สีน้ำเงินค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดนะคะแล้วก็มีฝนส่งผลให้สายส่งไฟฟ้าสายหลักหลายพื้นที่นั้นประสบปัญหาขัดข้องในการจ่ายไฟค่ะอย่างเช่นที่เมืองหยุนเฉิงมณฑลซานซีนะคะส่งผลให้เกิดไฟฟ้าขัดข้องทั่วทั้งเขตหิมะที่ตกสะสมในพื้นที่ของไทหยวนเมืองเอกของมณฑลซานซีมีความหนาเกินกว่า6เซนติเมตรค่ะตอนนี้นะคะมีรายงานว่ามีการปิดทางด่วนถึง17เส้นทางที่ไปหรือว่าผ่านทางไทหยวนสนามบินนานาชาติไทหยวนอูซู่ก็ปิดให้บริการชั่วคราวเช่นกันนะคะ ขณะที่ตลาดค้าส่งผักในไทหยวนค่ะได้มีการกักตุนสินค้าไว้ล่วงหน้าเพื่อให้แน่ใจนะคะว่ามีผักเพียงพอในช่วงที่มีสภาพอากาศที่เลวร้าย ขณะที่เมืองซิงไถมณฑลเหอเป่ยได้ออกประกาศเตือนในระดับสีเหลืองสำหรับพายุหิมะเมื่อช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะ โดยคาดการณ์นะคะว่าจะมีปริมาณน้ำเฉลี่ย 5-10 มิลลิเมตรทั่วทั้งเมืองค่ะและทางภาคตะวันออกนั้นอาจจะมีหิมะตก 10-15 มิลลิเมตรทางเมืองนะคะได้มีการส่งเจ้าหน้าที่มากกว่า 3,700 คนและยานพาหนะขนาดใหญ่กว่า 20 คันเพื่อนำหิมะออกจากเส้นทางค่ะ โดยเฉพาะในถนนสายหลักนะคะที่มีแนวโน้มว่าจะมีหิมะตกสะสมและถนนมีสภาพเป็นน้ำแข็งค่ะ ขณะที่ทางหน่วยงานท้องถิ่นนะคะยังให้ความสำคัญกับการดูแลด้านการจราจรรอบๆโรงพยาบาลโรงเรียนบริเวณที่พักอาศัยห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่สถานีขนส่งและสถานีรถไฟเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะดิฉันก็จะออกไปพื้นที่ข้างนอกนะคะเพื่อดูสถานการณ์หิมะในกรุงปักกิ่งนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยมีการรับมืออย่างไรบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ด้านนอกนะคะเพื่อติดตามสถานการณ์คลื่นความเย็นและก็หิมะตกที่ทางตอนเหนือของจีนนะคะโดยเฉพาะที่กรุงปักกิ่งค่ะอย่างที่เห็นในตอนนี้นะคะด้านหลังของดิฉันนี่ค่ะก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะประจำจุดหลายๆคนเลยค่ะมาช่วยกันนะคะตักหิมะออกจากพื้นที่ทางเดินนะคะเพื่อที่จะป้องกันการลื่นไถลค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังเพิ่มการโปรยสารที่ช่วยในการละลายหิมะด้วยนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุในขณะที่มีการสัญจรด้วยขณะที่มีรายงานนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยโรงเรียนหลายๆแห่งที่กรุงปักกิ่งนะคะก็มีการประกาศปิดเรียนนะคะจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนั่นเองค่ะส่วนบรรยากาศโดยทั่วไปของกรุงปักกิ่งตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีอาสาสมัครนะคะแล้วก็มีหลายคนเองเนี่ยเลือกที่จะเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะนะคะที่จะทำให้การเดินทางนั้นมีความปลอดภัยและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานเทศบาลกรุงปักกิ่งค่ะก็ได้ออกมาตรการตอบสนองเหตุฉุกเฉินเพื่อรับประกันการจราจรที่ราบรื่นและปลอดภัยนะคะรวมไปถึงการเดินทางเท้าด้วยค่ะ หลังจากที่มีหิมะตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็คาดว่าจะมีหิมะตกนะคะสิ้นสุดในวันศุกร์นี้จากคลื่นความเย็นโจมตีค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าอุณหภูมิต่ำสุดนั้นน่าจะลดลงต่ำกว่า-10 องศาเซลเซียสในช่วงกลางคืนค่ะ เพื่อเป็นการจัดการกับความท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาน้ำแข็งเกาะบนถนนและการหยุดชะงักของการจราจรนะคะ จนถึงขณะนี้ค่ะหน่วยงานบริหารจัดการสุขาภิบาลของกรุงปักกิ่งนั้นก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่มากกว่า 100,000 คนนะคะเพื่อช่วยกันทำความสะอาดโดยรอบพื้นที่และส่งเครื่องกวาดหิมะ และอุปกรณ์กำจัดน้ำแข็งมากกว่า 13,000 ชุดเพื่อความปลอดภัยในการสัญจรค่ะ ปัจจุบันนะคะที่กรุงปักกิ่งนั้นก็ยังคงอยู่ในการแจ้งเตือนในระดับสีส้มสำหรับหิมะตกหนักและการแจ้งเตือนสีเหลืองสำหรับถนนบนน้ำแข็งนะคะเมื่อพิจารณาถึงสภาพถนนที่ลื่นในช่วงหิมะตกแล้วหน่วยงานท้องถิ่นค่ะก็ได้มีการเดินทางผ่านทางระบบขนส่งสาธารณะซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานนะคะว่าบริการขนส่งสาธารณะในกรุงปักกิ่งนั้นรวมไปถึงรถประจำทางและก็รถใต้ดินนะคะได้เพิ่มขีดความสามารถในการขนส่งทั้งในช่วงเช้าและช่วงเย็นด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสภาพอากาศของกรุงปักกิ่งตลอดทั้งวันนี้นะคะก็คือหิมะอาจจะตกน้อยลงจากเมื่อวานนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเริ่มที่จะมีลมแรงแล้วนะคะแล้วก็คาดการณ์ว่าอากาศเนี่ยจะเย็นลงเรื่อยๆจนถึงค่ำคืนนี้อีกด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะทางเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงทำงานนะคะตักหิมะออกจากถนนอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ยังคงโปรยสารเร่งการละลายของหิมะอยู่ด้วยนะคะส่วนรถประจำทางค่ะตอนนี้ก็พบว่ามีการเพิ่มเที่ยวรถพิเศษนะคะหลังจากที่มีประชาชนเนี่ยมาใช้บริการมากขึ้นในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัยในการสัญจรอีกด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะตอนนี้ที่กรุงปักกิ่งเองเนี่ยมีอากาศหนาวเย็นนะคะแต่ว่าที่เมืองไทยบ้านเราค่ะก็มีอากาศร้อนแล้วก็มีปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองด้วยนะคะยังไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนค่ะติดตามรายการ CMG Thai Weekly ได้นะคะจากทางแพลตฟอร์ม Facebook China Face ค่ะช่วงนี้ลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ